สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศว่าแม่นไอเมืองทะเลทรายนะครับ แบงสองทองครับ แดดบ่ส่องเลยพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ดวงอาทิตย์มันบ่ได้มันบ่ได้เอียงแห้งนะ ดวงอาทิตย์มันบ่ได้เอียงแห้งนะครับ มันก็เกือบขึ้นมาเก้าสิบองศาแล้วล่ะ หลังคามันก็ปิดพอดีนะครับ แล้วเฮาก็เปิด เปิดไว้แบบนี้ก็คือว่ามันโล่งนะครับ ลมลวงลมผ่านนะครับ แล้วคือแพะเพิ่นก็เป็นสัตว์ที่บ่ค่อยบ่ค่อยย้านความร้อนปานใดนะ แต่ว่าเพิ่นบ่มักอากาศชื้นอากาศเย็น เพิ่นก็เลยอยู่ได้นะครับ สบายๆชิวๆนะครับ แต่ว่านี่ติหมอนี่ตินี่เบิ่งสั่นงงงงง <laughs> แลบลิ้นแป๊บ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 เบิ่งมา วันนี้เรามากินแครอทกัน ผมเอาแครอทมาฝาก อยากให้กูได้กิน ว่ามีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง เพิ่นฮ้อนพี่น้องมื้อติ ปกตินี่แล่นใส่เลยเด้ครับ เนี่ย ปกติสิแล่นใส่เลยเด้เห็นเอาผักเอาหยังเอานี่มาให้เนี่ยสิแล่นใส่เลยเด้แต่นี่คือมันฮ้อนครับ ย้านช็อกอยู่ดอกน้องต่ายน้อยนี่อะให้นอนกินเลยบ่อยากลุก อากาศมันร้อนพี่น้อง เดี๋ยวเปิดผ้าขึ้นให้เพิ่นดีกว่า ขยับหนีเข้ามาอีกครับ ตะดิ้ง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 ติ้งติ้งบักหลาฮ้อน กินแครอทลูก กินแครอทนะบ่กินหยังเลยไหมอีหลานอนพักผ่อนครับ เนื่องจากว่าบ่สบายนะครับช่วงนี้ ร่างกายไม่ไหวแต่ว่าใจไม่ถอยนะครับ สู้อย่างเดียวครับนี่เปิดผ้าฝั่งนั่นขึ้นครับ ให้ลมมันลวง อากาศมันร้อน สงสารน้องครับ สงสารน้องเบิ่งให้จับไปเล่นน้ำซะบ่เลี้ยงบ่เป็นพี่น้อง หรือว่าจะเอาลงมาเล่นดินดี ขังซุ่มบ่ เข้าซุ่มบ่ เขาขังในซุ่มไก่นี่บ่ให้เล่นดิน เดี๋ยวเอาไปไว้ใส่ดี เอาซุ่มไก่ไปไว้หลังห้องน้ำเพราะหลังห้องน้ำเย็นดีนะ เดี๋ยวมื้ออื่น หัวหน้าสร้างสิเอาลูกน้องมาเคลียร์เลยครับ เคลียร์เสาปูนเคลียร์ พื้นที่หม่องนี้ออกนะครับ แล้วเราจะเอาดินมาลงอีกประมาณ สองถึงสาม รถนะครับ เพื่อที่จะให้ มันบ่มีร่อง น้ำมาฝนตกมามันจะได้ไหลลวงออก ทุ่งนาหมดนะครับบ่ได้มาขัง มาเป็นแอ่งนะครับพี่น้อง ตอนนี้ยังหารถดินอยู่ครับ กำลังจะติดต่อรถดินบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะมีดินให้บ่นะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเอาดินมาเทให้ได้บ่นะครับ สองสามรถนะครับ ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ หลังบ้านนะครับ พี่น้อง น้องท้องขาวเฮาบ่กินครับ ขออนุญาตนอนพุ่นนะไม่ไหวร้อน ร้อนจัด กินบ่ลงครับ กินบ่ลงก็ปิดครับเดี๋ยวเพิ่นก็ออกมากินเองนั่นแหละ ส่วนสองท้องปล่อยบ่ได้ครับตอนนี้ จะปล่อยอีกที่ก็คือ หาโมงแลงนะครับ คือเวลาที่สิปล่อยเพิ่นนะครับ เพราะว่า ช่วงนั้นให้เพิ่นไปกิน หญ้าเปียกแค่ พอประมาณนะครับชั่วโมงเดียว ถ้าปล่อยเร็วไปกินหลายกินหลายแล้วท้องเสียนะครับ ขี้เหลว นี่เห็นบ่ พอควบคุม ให้เพิ่นกินแบบตามเวลาสองมื้อเท่านั้น ขี้เป็นเม็ดลูกก้อนทันทีครับ แล้วก็ ห่านเพิ่นก็สิสะอาดแบบนี้นะครับ เพราะว่าขี้เพิ่นสามารถที่จะลอด ลอดลงไปได้อย่าสิมากินเสือกันเลยนี่ไม่ เอ๊ หมอนี่แหม บ่ต้องฮ้องอย่าฮ้องหลาย อย่าสิฮ้องหลายเงียบ บ่ทันฮอดเวลาห้าโมงค่อยออก ถูกแสเด้ ฮ้องหลายถูกแสเด้เดี๋ยวสิว่าบ่บอก อยู่ซื่อคือท้องทานเป็นบ่เนาะ เนาะท้องทานเนาะ ท้องทานผู้น่ารักเกาคางกระเด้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 ง ไหนเกาคอหน่อย เบิ่งเคิมทำเคิมพุ่นน่ะหลับตาปิบปิบโอ้ยมีความสุขจังเลยมีคนเกาคางให้ด้วยบ่ายนี้ พุ่นน่ะมีคนเกาคอให้ด้วย เฮ้ยยะเฮ้ยยะไม่ธรรมดา ดูอารมณ์เขาก่อน เคลิ้มเลย มา อยากเกาว่าไหม เบิ่ง ของแท้ก็โดนตัว <laughs> อันนี้ติดใจ นำมือมาเลย เอา เอออะ อ่ะรับสมัครคนเกาคางแพะครับ ใครสนใจอยากเกาคางแพะมาเลยนะครับพี่น้อง ผู้ใดมาเยี่ยมมาเยี่ยนอยากแวะมาเกาคางแพะก็แวะมาได้เลยพี่น้อง <laughs> อารมณ์เคลิ้ม เคลิ้มเคลิ้มกว่านี้มีอีกไหมเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เกาคอเกาคางแพะครับ เงียบ เงียบ แสมาเบิ่ง ฮ้องเฮ็ดหยัง หืม เงียบ ฮ้องบ่ฟังหน้าฟังหลังเลย เอาเอาไปกิน นะเอาไปกิน กินใบแห้งมันจังค่อยบ่ท้องเสีย รู้บ่ กินใบอ่อนมันสิท้องเสีย อ่ะนั่นละ นั่งอยู่นี่บ่แม่นอากาศเย็นเด้พี่น้อง นั่งอยู่นี่เนี่ย ลมร้อนมันพัดวูวูเข้ามาเลยเด้ครับ เนี่ย สิเย็นอยู่คือเทิงเทิงบ้านใหญ่นะครับบ้านใหม่ที่กำลังเฮ็ดอยู่นี่ บนบ้านบ่ร้อนครับ บนบ้านมันเย็น เพราะมันมีฉนวนกันความร้อนนะครับ แล้วก็มีฝ้า ป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ พี่น้อง ความความร้อนมันก็เข้าผ่านไปบ่ได้นะครับ อากาศมันก็เลยเย็นภายในนะครับ นะเบิ่งเพิ่นกิน กินเป็นตาแซ่บขนาด นะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานรถตู้ เป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งในเด้อครับอีหลาพักผ่อนอยู่ครับ เนื่องจากป่วยนะครับ ไม่สบาย ขอบคุณครับ เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไปสำนีสักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ